ค่ะช่วงนี้เราก็จะไปพูดคุยนะคะกับอาจารย์ปุรวิทย์วัฒนสุขคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะถึงหน้าตาครม.ใหม่ว่าจะเรียกความเชื่อมั่นกู้วิกฤตทางการเมืองได้มากน้อยแค่ไหนภายใต้การตรวจสอบของฝ่ายค้านนะคะทั้งเรื่องของปมเขากระโดงแล้วก็การตรวจสอบฮั้วเลือกสวรวมถึงข้อตกลง5ข้อระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนด้วยซึ่งขณะนี้อาจารย์ พร้อมแล้วนะคะที่จะวิดีโอคอลทางซูมกับเราสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพิรภาคุณพิรสตาครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะตอนนี้ครม.ใหม่ก็น่าจะมีความชัดเจนแล้วโดยเฉพาะเรื่องของครม.คนนอกมี 4-5 ท่านด้วยกันแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นคนที่เราเนี่ยพอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดังนั้นดูแล้วเนี่ย ภาพของครม.ใหม่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับรัฐบาลคุณอนุทินได้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
คือดูจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นการนำเสนอนะค่อยๆนำเสนอของคุณอนุทินว่าเอาภาพของคนนอกออกมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ไหมซึ่งคนนอกที่เราเห็นเนี่ย ก็ยอมรับก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงต่างๆเนาะที่ก็มีฝีไม้ลายมือซึ่งตรงเนี้ยมันก็ผมว่าเป็นจังหวะก้าวที่ค่อนข้างน่าสนใจคือฟื้นความเชื่อมั่นจากเอาคนนอกมาก่อนที่เป็นเทคโนแครตนะ
ค่ะ
อืม
ครับส่วนว่ากระทรวงที่เป็นนักการเมืองเนี่ยยังเกลี่ยไม่ลงอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะหน้าเนี่ย เปิดหน้าออกมา หน้าตาแล้วน่าสนใจเนี่ยผมว่าก็เป็นจุดเริ่มต้น ของการสร้างความเชื่อมั่นในมุมของคุณอนุทินครับ
ค่ะ แต่ทีนี้ในกรณีของนักการเมืองอาจารย์คือหลายชื่อหลายคนที่ก็ดูเหมือนกับเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่อีกนั่นแหละแล้วหลายคนอาจจะเป็นประเด็นด้วยก็ได้นะอย่างเช่นร้อยเอกธรรมนัสก่อนหน้านี้ก็เคยต้องไม่ได้นั่งเก้าอี้พลาดการนั่งเก้าอี้จากเหตุคุณสมบัติไปแล้วยังไม่รวมคุณไผ่ลิกที่จริงๆอาจจะดูเคลียร์แล้วแหละ
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้นั่งคราวที่แล้วคราวนี้มาได้นั่งมันจะยิ่งเป็นการกลับไปสู่จุดเดิมไหมอาจารย์ว่าท้ายที่สุดก็แบ่งเค้กกันเองอยู่ดีนะคะ
ก็จริงๆการเมืองที่เป็นอยู่มันก็เป็นการเมืองระบบโควต้าอยู่แล้วครับเพราะว่า
ค่ะ
ระบบการเลือกตั้งและรัฐธรรมนูญมันจงใจออกแบบให้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับในเมื่อเป็นเรื่องของโควต้าก็เป็นเรื่องของการจัดสรรต่อต่างตอบแทนต่างๆระหว่างกลุ่มก้อนที่มาช่วยกันจัดตั้งรัฐบาลตรงเนี้ยเพียงแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยสีหน้าค่าตาของคนที่จะมาเป็นคณะรัฐมนตรีในฝั่งโควต้าของพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นทรงอย่างที่เรากำลังเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีคำถามได้เช่นเดียวกันว่าตกลงแล้วครม.ใหม่เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการต่างตอบแทนของบรรดาพรรคการเมืองนักการเมืองกันเองหรือเปล่าอย่างเงี้ยซึ่งในระยะยาวมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องการสร้างความเชื่อมั่นนะครับของรัฐบาลชุดนี้เท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่ารัฐบาลชุดนี้เขาก็จำกัดอายุตัวเองไว้ที่4เดือนอาจจะยังไม่นับรวมถึงเรื่องของช่วงของการรักษาการนะคะคือถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามที่สัญญากันจริงๆว่าอยู่4เดือนครม.ชุดนี้หน้าตามันควรจะออกมาเป็นยังไงอาจารย์เหมือนที่คุณชูวิทย์พูดไหมว่าไว้ไหมว่าก็ควรจะเป็นคนนอกไปซะทั้งหมดไปเลย
คือถ้าเป็นตามไทม์ไลน์จริงๆคือเรื่อง4เดือนเนี่ยครม.ชุดเนี้ยภารกิจหลักคือเป็นเรื่องของแค่การเปลี่ยนผ่านไปสู่การยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำจริงๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของการทำให้สถานการณ์การเมืองมันค่อยๆคลี่คลาย
ค่ะ
อืม
นะครับเพื่อปูทางไปสู่การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ในเวลาไม่ช้านี้
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าพอเราเห็นปรากฏการณ์ที่พรรคการเมืองจัดสรรที่นั่งกันต่างๆเนี่ยนะครับเราก็เห็นชัดว่าก็เป็นเรื่องของการเตรียมการนั่นแหละเพื่อการจะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เตรียมไปสู่การเลือกตั้งในครั้งหน้าเพราะว่าการเข้าสู่อำนาจรัฐก่อนที่จะเลือกตั้งเนี่ยมันมีผลอย่างสำคัญต่อการแข่งขันในสนามเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะอย่างเมื่อวานนี้คุณอนุทินหลังจากที่ได้รับการโปรดเกล้าแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะมุ่งมั่นทำงานจะทำงานแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยนะคะแต่ว่าถ้าดูจากหน้าตาครม.แล้วเนี่ยมันมีปัจจัยเสี่ยงที่จะท้าทายรัฐบาลของคุณอนุทินยังไงบ้างอะคะ
เรื่องเสียงก็จะเป็นอันที่หนึ่งก็คือเสียงสนับสนุนครับว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยใช่ไหมครับการลงมติการผ่านร่างกฎหมายผ่านต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะสามารถคุมเสียงได้หรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งตัวชี้วัดเนี่ยก็จะเห็นตอนที่หลังจากคุณอนุทินแถลงนโยบายแล้ว
อืม
ค่ะ
เริ่มประชุมสภาตามรอบครับเดี๋ยวจะดูเลยองค์ประชุมจะล่มเหมือนรอบที่แล้ว
อืมๆ
อืม
ไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวชี้วัดที่หนึ่ง
อา
ตัวชี้วัดที่สองก็คือเรื่องคดีที่เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยนี่แหละเขากระโดงแล้วก็ส
ค่ะ
ค่ะ
วนะครับแน่นอนว่าขนาดยังไม่เข้าสู่ตำแหน่งเนี่ยมันก็มีความเคลือบแคลงสงสัยจากสังคมแล้วนะครับ
อืม
ที่คุณอนุทินต้องพูดเมื่อวานมันเป็นบทที่ต้องพูดอยู่แล้วว่าต้องเปิดผมเปิดโปร่งใสแน่นอนนะครับก็หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนสังคมจะตัดสินเองว่ากระบวนการที่มันเดินไปมันเป็นไปตามอย่างที่ควรจะเป็น
อืม ค่ะ
อืม
หรือไม่อย่างไรนะครับอันที่สามก็เป็นเรื่องนิติสงครามซึ่งแน่นอนนะครับพรรคเพื่อไทยเขาเตรียมอยู่แล้วนะครับซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะกลับไปที่ว่าจะอยู่4เดือนไหม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยู่4เดือนเนี่ยสำหรับผมยื่นไปเนี่ยนะครับกว่าจะรับเรื่องกว่าจะพิจารณาอะไรเนี่ยมันก็เกิน4เดือนไปแล้วมันก็
อา
อืม
จะไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้า
ค่ะ
อืม
ไม่ได้อยู่ตาม4เดือนจริงนะอันนี้ก็อีกเรื่องนึง
ค่ะ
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 อาจารย์ค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์พูดถึงรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยแหละค่ะหลายคนเนี่ยเลยมองบทบาทไปที่พรรคประชาชนนะคะว่าพรรคประชาชนเนี่ยถ้าเกิดว่าไปอยู่ในการประชุมสภาเนี่ยจะเป็น backup หรือสนับสนุนให้รัฐบาลอนุทินหรือเปล่าหลังจากที่ให้เสียงโหวตมันตรงนี้แล้วอะค่ะอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ คือรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยโดยหลักการสากลนะครับรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันอยู่ได้ด้วยการมีข้อตกลงนะครับแลกเปลี่ยนสนับสนุน
ค่ะ
เสียงโหวตจากพรรคนอกเหนือจากพรรคที่เป็นรัฐบาลเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแล้วจุดยืนของพรรคประชาชนเขาก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าเป็นเรื่องของ
ค่ะ
กฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประชาชนเขาพร้อมโหวตให้
อืม
อืม
ทีเนี้ยเรื่องเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับรายประเด็นนะครับรายกฎหมายด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นมันคงไม่สามารถบอกได้ว่าพรรคประชาชนจะโหวตให้ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องคอยดูต่อไปเมื่อครม.ชุดใหม่เข้าสู่ตำแหน่งแล้วนะครับดูว่าการผ่านร่างกฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยนะครับ
อืม
อันหนึ่งองค์ประชุมมาครบไหมสอง
ค่ะ
อา
ลงมตินะครับคุมเสียงได้หรือเปล่าเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญ
อืม ค่ะอาจารย์แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวหนึ่งที่มีการเชิญอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณมานั่งเป็นรองนายกที่จะช่วยดูแลด้านกฎหมายด้วยอันนี้มันอาจจะพอเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ได้หรือไม่ว่าเดินหน้าในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเดินหน้าในเรื่องของการทำประชามติแล้วก็ตั้งสสรแน่ๆนะคะ
ผมคิดว่างานหลักของท่านอาจารย์บวรศักดิ์ก็เป็นเรื่องกฎหมายนั่นแหละเพียงแต่ว่าพอมาบรรจบกับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องเปิดทางสสรเนี่ยผมคิดว่าท่านก็คงมีส่วนไม่น้อยในเรื่องของ
ค่ะ
การจัดวางกระบวนการ นะครับซึ่งท่านก็ไม่ต้องพูดถึงครับว่าฝีไม้ลายมือในแวดวงกฎหมายมหาชนเป็นยังไงนะครับก็คิดว่ามีนัยยะอยู่แล้วในเรื่องของการ
ค่ะ อืม
มาทำเรื่องรัฐธรรมนูญอยู่แล้วครับ
ค่ะดูแล้วน่าจะพอไปไหวไหมคะกับรัฐบาลครม.4 เดือนชุดนี้อาจารย์เราตั้งเป้าไว้ที่4 เดือนกันก่อนนะ น่าจะไหวไหมคะ
ถ้า4 เดือนนะครับตามโรดแมพที่บอกไว้จริงๆเนี่ยคือผมว่าก็จะกลับไปที่เรียกว่าภารกิจมันคือภารกิจเฉพาะหน้าเพื่อเปลี่ยนผ่านเตรียมการไปสู่การยุบสภาและเลือกตั้งใหม่
ค่ะ
ถ้ามันเป็นโจทย์เรื่องนี้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันก็จะพอไปได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้ามันมีเหตุแทรกซ้อนที่ อยู่ไม่ครบหรือว่าอยู่เกินอันนี้อีกเรื่องนึงนะครับ
อืม ค่ะ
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 ค่ะอาจารย์คะตอนนี้เราพูดถึงรัฐบาลอนุทินไปแล้วนะคะอยากจะให้อาจารย์มองพรรคเพื่อไทยกันบ้างที่เป็นตอนนี้เป็นฝ่ายค้านอย่างสมบูรณ์แบบไปแล้วนะคะอาจารย์มองกลับไม่กลับของคุณทักษิณอย่างไรจะส่งผลต่อพรรคเพื่อไทยยังไงบ้างอะคะในวันพรุ่งนี้อะค่ะ
คือตอนนี้ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ถึงจุดที่ความนิยมตกต่ำเป็นประวัติการณ์อยู่แล้วนะครับคดีคุณทักษิณพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดตัดอีกครั้งหนึ่ง ว่าพรรคเพื่อไทยจะเดินยังไงต่อเพราะว่าคุณทักษิณนะคือตัวตนคือหัวใจของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณทักษิณจะกลับหรือไม่กลับอย่างไรเนี่ยนะครับผมคิดว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยเผชิญกับความท้าทายก็คือเหตุการณ์เลือดไหล
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งจะไม่ไหลแค่นี้ผมว่าเดี๋ยวจะมีอีก
ค่ะ
แน่นอนเพราะว่าเรามองเห็นแล้วว่าการเลือกตั้งมันจะเกิดขึ้นในไม่ช้านะครับซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ
การกลับมาหรือไม่กลับมาคุณทักษิณคดีวันพรุ่งนี้คำพิพากษาจะเป็นยังไงเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าอนาคตของพรรคเพื่อไทยจะไปไงต่อทางการเมือง
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าแสดงบทบาทในการเป็นฝ่ายค้านได้ดีในช่วง4 เดือนนี้ยังพอที่จะฟื้นความ คะแนนนิยมของตัวเองกลับมาได้บ้างไหมคะอาจารย์
ผมคิดว่าการฟื้นโมเมนตัมการพลิกจังหวะเพื่อให้มีแต้มต่อเนี่ยความสำคัญมันคือต้องเป็นรัฐบาลครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมันไปหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ได้ว่าเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างเห็นไหมพอไปเป็นพรรคฝ่ายค้านโอเคจะตรวจสอบอย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่า
อืม ค่ะ
Impact ผลกระทบเนี่ยที่มันจะไปใช้ในการหาเสียงได้มันไม่เท่ากับการเป็นรัฐบาลโอเคการทำหน้าที่ฝ่ายค้านถ้าตั้งใจตรวจสอบอย่างแข็งขันอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจจะช่วยฟื้นคืนนะครับความนิยมขึ้นมาได้บ้างแต่ผมคิดว่าต้องมองอย่างนี้ครับว่าโจทย์ของพรรคเพื่อไทยตอนนี้วิกฤตมันเป็นวิกฤตสั่งสมนะครับสั่งสมมาเป็น
อืม
อืมๆ
ปีนะครับหลายปี
อืม
ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
นะครับมันคงไม่สามารถพลิกได้ภายใน 3-4 เดือนหรอกฉะนั้นมันก็เป็นโจทย์ใหญ่ก็ดูที่วันพรุ่งนี้คดีความจะเป็นยังไงคุณทักษิณ
ค่ะ แล้วก็อุดเลือดไม่ให้ไหลไปมากกว่านี้ด้วยนะคะอาจารย์
ก็ไม่ง่ายเพราะว่าหลังจากคดีคุณแพทองธารเนี่ยผมเห็นความระส่ำระสายมาสักพักแล้วในพรรคเพื่อไทยว่านักการเมืองจำนวนไม่น้อยก็เริ่มมองคิดถึงอนาคตการเมืองข้างหน้าว่าจะอยู่ต่อหรือ
ค่ะ อืม
ค่ะอืม
เปล่าซึ่งก็นี่คือโจทย์ของเพื่อไทย
ค่ะ